หนึ่งได้ หก ห้าคูณหกได้สามสิบได้สามสิบสองห้า ทันเนาะ ห้าสิบห้าคูณกับห้าสิบห้า เนี่ย ได้ยี่สิบห้า ห้าบวกหนึ่งได้เท่าไหร่ ห้าบวกหนึ่งได้หก ห้าคูณหกได้สามสิบจึงตอบสามศูนย์สองห้า ทันไหม เจ็ดสิบห้า คูณกับเจ็ดสิบห้า ได้ยี่สิบห้า เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด เจ็ดคูณแปดได้ห้าสิบหกตอบห้าหกสองห้า ได้แล้วเนาะ ได้เนาะ พอแล้วเนาะ ทีนี้ กรณีที่ตัวเลขไม่เรียงลำดับ ไม่ได้เรียงตั้งแต่หนึ่งชุดแรกไม่เป็นปัญหาเนาะเช่น เริ่มที่เท่าไหร่ สิบเอ็ด บวกสิบสอง บวกสิบสาม ตอบเท่าไหร่ครับเฮล สิบเอ็ดบวกสิบสองบวกสิบสามบวกสิบสี่บวกไปเรื่อยๆถึงบวกห้าสิบตอบ ตอบ เท่าไหร่ครับ ก็ หนึ่งบวกสองบวกสาม บวกไปเรื่อยๆถึงบวกกับสิบใช่ไหม แล้วอะไรต่อแล้วบวกกับสิบเอ็ดบวกสิบสองบวกสิบสามบวกไปเรื่อยๆจนถึงบวกกับห้าสิบ ใช่ไหม ไอตัวสีน้ำเงินนี้คือตัวที่โจทย์ต้องการไหม ไม่เราบวกเพิ่มเข้าไปแสดงว่าเราต้องหักออกใช่ไหม เพราะฉะนั้นหักออกด้วยอะไร หักออกด้วยหักออกด้วยตัวสีน้ำเงินใช่ไหม มันจะต้องหักออกด้วยตัวสีน้ำเงินเพราะฉะนั้นโจทย์ของเราเนี่ยจึงมีค่าเท่ากับหนึ่งบวกสองบวกสาม บวกไปเรื่อยถึงบวกกับห้าสิบ ใช่ไหม แล้วลบออกด้วยเท่าไหร่ ลบออกด้วยหนึ่งบวกสองบวกสามบวกกันจนถึงสิบ
มีเอ็ม
ทำสอง ลบออกด้วยหนึ่งบวกสอง บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวกถึงสิบ ทันเนาะ ถ้าเริ่มที่ยี่สิบล่ะ
พันหนึ่งร้อยหกสิบ
ก็ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบเก้าหักออก ใช่ไหม
รอเบอร์
ถูกไหม เลขตรงนี้มันหายเฉยๆมันยังเรียงอยู่ใช่ไหมอันนี้คือกรณีเลขหาย หายตัวไหนหายตัวสีน้ำเงินเพราะฉะนั้นหนูก็ต้องเอาตั้งแต่เนี่ยสูตรตั้งแต่ตรงนี้แสดงว่ามันคืออะไรมันคือซิกมาของ i เท่ากับหนึ่งจนถึงห้าสิบ
สิบเอ็ดมาจากไหน
ใช่ไหม แล้วลบออกด้วยซิกมาของ i ที่เริ่มตั้งแต่หนึ่งจนถึงสิบข้อนี้จึงได้เท่าไหร่ครับใช้สูตรทันที
ก็คือสิบเอ็ดก็ลบเหลือ สามสิบเก้า
สูตรคืออะไร
ที่ไหน
n ส่วนสองคูณด้วย n บวกหนึ่งใช่ไหมเพราะข้อนี้จึงตอบ จึงตอบเท่าไหร่ครับ n ส่วนสองมีกี่ตัวมีห้าสิบตัวห้าสิบส่วนด้วยสองคูณด้วย
ไม่สิบหรือเปล่า ไม่อยู่ กูไม่คือสิบแล้ว
ห้าสิบ บวกกับหนึ่ง ลบด้วย ลบด้วย ลบด้วยตัวนี้คืออะไรตัวนี้ก็คือสิบส่วนสอง คูณด้วยสิบบวกหนึ่ง
ไม่ใช่ห้าห้า
ก็ได้เท่าไหร่ครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคูณห้าได้ ได้ร้อยยี่สิบห้าใช่ไหม ได้ร้อยยี่สิบห้าคูณกับสิบได้หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ
ถูกถูก
บวกกับยี่สิบห้า
เอาลบห้าห้า
ใช่ไหม
โอ้
อ่านไหม
ต้องการห้าห้า
ก็ยี่สิบห้าคูณห้าสิบก่อน
เออเลย หนึ่งพันยี่สิบ
ยี่สิบห้าคูณกับห้าสิบ ยี่สิบห้าคูณกับหนึ่งแสดงว่ามาได้เท่าไหร่หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้านั่นเองใช่ไหมลบออกด้วยเท่าไหร่
ลบมามา
ลบออกด้วยสิบเอ็ดคูณห้าก็ลบออกด้วยห้าสิบห้า
เหลือหนึ่งพัน สองร้อยยี่สิบ เฮ้ย ไหนเหรอ
ใช่ไหม
ไม่ใช่
ห้าสิบห้าคือห้าสิบบวกกับห้าเพราะฉะนั้นห้าสิบไปลบออกจาก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จึงได้ หนึ่งพันสองร้อยห้า
หนึ่งยี่สิบ
ไปลบออกจาก ยี่สิบห้าไปลบออกจากยี่สิบห้าก็เหลือยี่สิบเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบ
เหลือยี่สิบ พันสองร้อยยี่สิบ
หนึ่ง หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ
ยี่สิบ
ได้แล้วเนาะ เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ
มีเรื่องของเรื่อง
ไม่ซีเรียสกับการบวกลบแต่ตอนสอบซีเรียสนะ
อ่ะ ฮะ
ตอนเรียนเนี่ยไม่เป็นปัญหาแต่ตอนสอบตอนสอบเช็คไม่ได้โอเคเนาะเลื่อนนะเลื่อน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 
เดี๋ยวเยอะ
โอ้อีกครู โอเคเนาะ อ่ะ ทีนี้เลขตัวเลขมันตัวเลขนอกจากจะหายแล้วมันข้ามอีก ถูกไหม ตัวเลขหาย ตัวเลขหายแล้วข้ามอีก อ่ะ หนูจำนะ ถ้ากำลังหนึ่งหนูใช้วิธีเก้าได้ ถ้ากำลังสองใช้วิธีเก้าไม่ได้ วิธีการตรงนี้ทำอย่างไร วิธีการทำอย่างไรถ้าตัวเลขหายวิธีการ วิธีหาหนึ่งหา เอ เอ็น หา เอ เอ็น อันที่สอง ใส่ซิกมา เอ เอ็น โอ้ก่อนซิกมา เอ เอ็น หาอะไรก่อน หาอะไรก่อนครับหาจำนวนพจน์ก่อน หาจำนวนพจน์ พอหาจำนวนพจน์แล้วหาอะไรต่อ อันที่สาม ได้จำนวนพจน์แล้วก็เป็นซิกมาของ เอ เอ็น n เท่ากับหนึ่งถึงถึงเท่าไหร่ล่ะถึงข้อสอง ใช่ไหม เช่นตัวนี้ข้อสองตอบอะไรครับเช่นสองยกกำลังสองบวกห้ายกกำลังสองบวกกับแปดยกกำลังสองบวกไปเรื่อยถึงยี่สิบเก้ายกกำลังสองมีกี่พจน์ หาไปแล้วเนาะมีสามสิบพจน์ ใช่ไหม มีสามสิบพจน์เราจึงได้อะไร เอ เอ็น เป็นเท่าไหร่ ยกกำลังสองเอาออกได้เท่าไหร่ได้ สาม เอ็น ลบหนึ่งยกกำลังสองมันก็จึงกลายเป็นอะไรครับจึงกลายเป็นซิกมาของ สาม เอ็น ลบหนึ่งยกกำลังสอง n เท่ากับหนึ่งถึงสามสิบหลักการมีแค่นี้ นะหลักการมีอยู่แค่นี้อ๋อเหลือข้อสี่ข้อสี่ กระจายซิกมา กระจายซิกมา จาก ข้อสอง จำนวนในข้อสอง เป็นจำนวนในข้อสอง หาจำนวนพจน์ก็เอาจำนวนพจน์มาใส่ในข้อสอง ทันไหมจำนวนพจน์ได้สามสิบหนูก็มาใส่สามสิบ แล้วก็ใช้กระจายซิกมาตามสมบัติ ใช่ไหมกระจายซิกมาไปตามสมบัติข้อสี่กระจายซิกมาอันนี้อันนี้คือซิกข้อสามซิกมา a n n เท่ากับหนึ่งไอ้ข้างบนคือข้อสอง โอเคเนาะ ครับ ไปดูเพิ่มเติมนะครับไปดูเพิ่มเติม ไปดูเพิ่มเติมในเอกสารในชีตมีนะครับเอกสารในชีต
บอก
มีใครซักถามไหมครับ
ภาษาเขา
มีใครซักถามไม่มีเนาะ อ่าไม่มี ยังไม่ให้แปลรหัส